สวัสดีครับอ่านะครับสวัสดีทุกคนนะครับ นี่ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่การรีวิวนะครับ แกะต้นไม้สดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเนาะ นี่ครับให้ดูกันก่อนนะครับ ยังไม่บอกชื่อนะครับสำหรับ ต้นไม้สดต้นนี้นะครับที่ส่งมาเนาะ อ่าให้ดูกันก่อนนะครับแพ็กเกจที่จะมาแกะนะครับ วันนี้ห่อหุ้มนะครับแพ็กเกจอ่าแพ็คมาด้วยตะกร้านะครับสองลูกเนาะแบบนี้หลายท่านที่เคยสั่งซื้อต้นไม้ก็คงจะเคยเห็นนะครับ วิธีการแพ็คแบบนี้เนาะมีตะกร้า หนึ่งลูกอยู่ด้านล่างนะครับ และก็ด้านบนก็คือครอบไว้นะครับสำหรับต้นไม้ที่อยู่ด้านในก็มีการยึดนะครับ ยึดด้วยเชือกนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ร้านแล้วแต่เทคนิคของแต่ละร้านนะครับแล้วก็ครอบมาเนาะ นี่ครับแบบนี้เนาะ มาดูกันนะครับว่า ด้านในเป็นต้นอะไรให้ดูนะครับ ลุ้นครับ พอดูออกไหมครับว่าเป็นต้นอะไร ต้นนี้ก็คือนางไหมนั่นเองนะครับโอเคนะครับมาแกะพร้อมกันนะครับนี่ นะครับทางร้านก็ทำการยึดนะครับด้วย สิ่งนี้นะครับลืมชื่อนะครับขออภัยนะครับลืมชื่อนะครับไม่รู้เขาเรียกอะไรนั่นนะ นี่ครับ ยึดมาทั้งหมดสามเส้นนะครับ โอเคเนาะ อ่า โอเคนะครับนึกออกแล้วครับที่ยึดนะครับก็เป็นสาย cable tie นะครับ สาย cable tie แบบนี้เนาะ อ่านะครับ เอาไปดูกันเนาะที่ยึดมาเมื่อกี้นะครับที่ตัดออกเนาะสาย cable tie นะครับสำหรับตัวนี้ก็ แบบราคาถูกก็มีนะครับใน Shopee ก็มีเนาะใครจะซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สาย cable tie นะครับ นี่ครับออกมาแล้วเนาะอ่าได้ตะกร้าด้วยนะครับได้ตะกร้าสองลูกเนาะถือว่าเป็นของแถมนะครับสำหรับการสั่งครั้งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ห่อหุ้มมานะครับมีเชือกยึดเนาะ อ่าเชือกยึดแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะตัดเชือกออกมาเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับต้นไม้นะครับหลังจากเอาออกจากตะกร้าแล้วก็ แพ็คมาด้วย อันนี้เป็น ขวดยางนะครับขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่เนาะครอบต้นมาเนาะ นี่แบบนี้เลยเนาะ มาตัดเชือกนะครับแล้วก็มาแกะดูต้น อ่านี่ครับออกมาแล้วครับนางไหมเนาะ อ่า ต้นขนาดพอเหมาะนะครับ อ่าทางร้านบอกว่าเป็นต้นแยกหน่อนะครับ อ่าได้มาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นี่ครับ ราคาหลักร้อยนะครับ อ่าไม่เกินห้าร้อยนะครับ อ่าดูครับ โอเคครับก็ กระถางนะครับสี่นิ้วเนาะ อ่ากระถางนะครับสี่นิ้วนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็น อะไรนะเป็น เป็นทิชชู่นะครับเป็นทิชชู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากก็จะใส่ทิชชู่มานะครับหรือจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับแล้วแต่ร้านเนาะ อ่าที่ผมขายลูกค้านะครับก็ต้นไม้ที่ผมส่งนะครับก็ใส่ทิชชู่ไปเหมือนกันนะครับและก็แพ็กเกจการห่อก็เหมือนเหมือนกันเนาะ อ่านะครับ สรุปนะครับ อ่า ต้นไม้สดออนไลน์ที่สั่งมาวันนี้นะครับนางไหมต้นที่ได้นะครับ อ่าแพ็กเกจตะกร้านะครับ ออกมาก็ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแข็งแรง อ่านี่ครับได้มาแบบนี้เลยเนาะ อ่าดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนางไหมนะครับ อ่ามีสีสันนะครับมีสีสันด้วยแล้วเนาะ โอเคนะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับสำหรับ การ สั่งต้นไม้สดออนไลน์นะครับกับต้นไม้ที่ชื่อว่านางไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหาก คิดว่าดีนะครับคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ